กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ก็ ชื่อนางสาว พวงเพ็ญทองเย็น ชื่อเล่นชื่ออา อายุ สามสิบสี่ ปี อยู่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็ชื่อชื่อทางธรรมเพ็ญเพียรพุทธค่ะ เอ่อ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้าน อืม <laughs> ไม่ไม่ได้เรียบเรียงเรื่องราวเลย เพราะว่าเห็นว่าคิวทอง <laughs> กดยกมือเลย ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ ประมาณ เอ่อ จริงๆเหตุการณ์นี้มันก็ ประมาณหนึ่งเดือนได้แล้วเนาะที่ที่รับ อ่าผู้ช่วยคนใหม่เข้ามาทำงานที่ร้าน ทีนี้ <laughs> ท่านอะด้วยความที่ท่านก็อายุเยอะคือประมาณหกสิบกว่าเนี่ยนะ แล้วถ้าปกติให้อารับเองคืออาจจะไม่รับค่ะด้วยความที่ของในร้านมันค่อนข้างจะ จุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยการจะดูของมันมันค่อนข้างที่จะ คือถ้าคนอายุน้อยเขาจะเขาจะรู้เรียนรู้ได้ง่ายกว่าแต่ทีเนี้ยแม่เป็นคนคุยกับท่านตอนที่ท่านมาสมัครแล้วแม่ก็รับ แล้ว อาก็ได้ยินตอนที่ท่านท่านบอกแม่ว่าอ๋อท่านผ่านร้านนี้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อท่านผ่านร้านนี้มาแล้วท่านน่าจะน่าจะทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแม่รับก็รับไม่เป็นไร แต่พอ แต่พอท่านมาทำงานจริงๆอะค่ะ มัน มันทำให้เราเห็นตัวนางเวในตัวเรา <laughs> มันแต่ก่อนนะคะลูกน้องที่ที่เขามาช่วยงานเราอ่ะ เขาก็จะได้ดั่งใจ เราก็เห็นว่าเราจะสั่งงานเขาบอกงานเขาให้ไปทำแค่นี้แค่นี้เขาก็สามารถทำได้ ทีนี้ค่ะ พอพอท่านเข้ามาค่ะ เราก็คิดว่าด้วยความคิดของเราเฮ้ยท่านผ่านร้านนี้มาแล้วท่านทำได้แน่นอน พอเราสั่งงานไปท่านไม่เข้าใจพอท่านทำงานผิดพลาดมันเห็นแบบ เฮ้ย ทำไมท่านทำไม่ได้ มันเห็นแบบเอ้าไหนว่าผ่านร้านนี้มาแล้วไงแล้วทำไมแค่นี้ทำไม่ได้มันแค่นี้ของเราไงมันเราบอกว่าแค่นี้เองเนี่ยค่ะ แล้วก็พอได้ได้แบบเราได้เห็นการทำงานของท่านเราก็ได้รู้อ๋อท่านเขียนหนังสือไม่ได้ท่านอ่านไม่คล่องเราก็ถามท่านเขียนหนังสือไม่ได้เหรอคะท่านบอกว่าท่านไม่ถนัดเราก็เลยบอก <laughs> ในใจบอกโอ๊ยถ้าไม่ถนัดแล้วฉันจะจ้างมันทำไมเนี่ย อืมมันได้ตอนนั้นมันมันชังมากเหมือนกันนะคะมัน รู้สึกว่า ไม่ว่าจะให้ทำอะไรคือเราต้องไปตามแก้งานใหม่อะค่ะหรือไม่เราก็ต้องแบบไปสอนทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราได้เห็นตัวเองจากจากสิ่งนี้ค่ะเราไม่ชอบเลยที่ต้องมานั่งสอนอะไรละเอียดแบบนี้คือเราไม่ชอบอะเราชอบแบบว่าเฮ้ยบอกไปแล้วเขาทำได้เลยอันนั้นเราจะชอบใช่ไหมคะแต่พอมาได้แบบนี้โอ้โหแบบ มันไม่ชอบแต่มันก็ได้ล้างนะคะ ได้ล้างได้นึกถึงตอนตัวเองอะจบใหม่ๆแล้วก็เข้าทำงานนะคะ โอ้ยมัน <laughs> มันนึกไปตอนนั้น คือไม่รู้อะค่ะเรียนจบมาก็ได้ปริญญาได้เกรดดีนะคะแต่ว่าพอไปทำงานจริงอะค่ะ จำได้ว่าวันนั้นอะ ทำงานจนค่ำเลยด้วยความที่แบบ เราอยากให้ให้ให้งานออกมาดีแต่ว่าเราอะมันไม่มีประสบการณ์นะคะโดนเจ้านายเรียกไปดุอะ <laughs> เดินร้องไห้กับกับกับที่พักอะค่ะจำได้ว่าโอ้โหมันไม่ไหวมันแบบมันแบบมันเสียใจมากเพราะมันฝังไว้ว่าเราเคยเรียนเก่งอะแต่พอมาทำงานแล้วมันทำไม่ได้อะ <laughs> มันก็ทุกข์มากเลยค่ะตอนนั้นอะ ทีเนี้ย เอ่อพอเราได้หวนกลับไปคิดโอ้ตอนนั้นเราก็ไม่มีประสบการณ์แล้วโดนดุแบบนั้นอะเราแบบใจมันมันมันแย่มากอะไรเงี้ยก็ได้เทียบเทียบกับตัวเองแล้วก็ได้นึกถึงตอนตอนเรียนวชชแล้วเราไม่มีความละเอียดรอบคอบอะ อืมแล้วก็ได้ได้ส่งส่งวิชาเอ่อโภชนาปฏิบัติอะค่ะ อาก็ เอ่อไม่ตรวจสอบไอ้คำถูกคำผิดได้ดีอะค่ะส่งไปก็ป้าหลองท่านก็ <laughs> แบบบอกมาละเอียดมากให้แก้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ส่งกลับไปคิดว่าเฮ้ยเราทำถูกแล้วนะน่าจะหมดแล้วแต่มันยังมีแบบหลายรอบมากค่ะท่านก็เมตตาบอกให้เราแก้แก้แก้แบบจนแบบเรารู้สึกแบบโอ๊ยละอายใจ <laughs> ทำไมทำไมท่านก็บอกมาครบหมดแล้วเราไม่ดูให้ดีเราไม่ละเอียด เออไม่ได้นึกได้เทียบกันว่าโอ้คนที่เขามีเมตตาเนาะเขาเมตตาขนาดนี้นะ ถ้าเป็นเรา <laughs> เราคงรำคาญนะ บอกแก้แก้กี่ครั้งยังแก้ผิดมาอยู่นั่นแหละเออเราก็ได้มานั่งเทียบเคียงอ๋ออ๋อ เราเนี่ยมันมันขาดซึ่งความเมตตามากๆค่ะ แล้วก็เลย เอ่อถามว่า ทำมาการพูดไม่ดีกับท่านไหมก็ไม่แต่ว่า มันก็มีแบบสีหน้าหนูว่าน่าจะมีอยู่บ้างแล้วก็ ข้างในใจนี่มันแบบ <laughs> มันเห็นชัดแต่พอได้ล้างลงไปมันก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็มันยังมีให้ได้ล้างทุกวันนะคะ ทุกครั้งที่แบบทำงานร่วมกันเราจะต้องรู้แล้วว่าอ๋อมันจะต้องเป็นที่เราแล้วแหละเราจะต้องมอบหมายงานให้ท่านให้ให้เหมาะสมไม่รู้ว่าท่านทำได้นะแล้วเราก็จะต้องลงไปสอนท่านฝึกความใจเย็นของเราด้วยค่ะ ลงไปสอนท่านให้ละเอียดที่สุด ให้ให้คิดเลยว่าท่านไม่รู้อะไรเลยแล้วก็สอนท่านแบบที่ว่าท่านไม่รู้อะไรเลยอะค่ะก็ลงไปสอนท่านแล้วก็ <laughs> อยู่ๆท่านก็บอกว่าเนี่ยนะ นะรู้สึกแบบทำงานกับลูกอานะนะสบายใจถ้าทำงานกับคนอื่นนะนะลนไปหมดเลยนะทำไม่ได้ แล้วก็อ๋อ รู้สึกเออโชคดีนะที่เรามีวิชาของอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าข้างในอ่ะจริงๆท่านไม่รู้หรอกว่าข้างในเรามันก็มันยังกลุ่นๆอยู่เนาะแต่บางทีมันมันรู้สึกว่าเออเราไม่ควรจะไปสร้างวิบากใหม่ กับท่านอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ได้เห็นความชั่วของตัวเองค่ะแล้วก็ได้รู้สึกว่าโชคดีครั้งที่มีวิชาของอาจารย์อยู่ค่ะก็จะภาคเพียรฝึกฝนต่อไปค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะน้องอาโอ้โหคุ้มค่ามากเลยนะคุณแม่นี่ <laughs> คุณแม่นี่ตาดีนะ เอ่อ ได้บุคคลที่มาให้อาได้ บำเพ็ญแล้วก็เจริญขึ้นในธรรมนะคะ เอ่อ ถ้าเรายังไม่เข้าใจคนอื่นแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจตัวเองใช่ไหมคะ <laughs> ท่านก็เลยมาให้อาได้บำเพ็ญตรงนี้นะคะแล้วก็ได้มาล้างใจของตัวเองได้เห็นกิเลสของตัวเองโอ้โหคุ้มค่ามากเลยค่ะ ท่านเป็นผู้มีบุญคุณมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าท่าน perfect นะโออาไม่ได้เห็นกิเลสว่าตัวนี้มันมีอยู่ในตัวเองนะนางเวไม่ได้ออกมาแสดงอาการเลยนะคะ ค่ะอนุโมทนากับอามากๆค่ะสาธุค่ะภาคเพียรต่อไปนะคะค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่ามีพี่น้องท่านใดที่ จะเพิ่มเติมไหมคะ แต่ละท่านก็ อ่ะตอนนี้ไม่มีใครเพิ่มเติมนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับของน้องอาแล้วมีพี่น้องท่านใดจะส่งการบ้านอีกไหมคะเรายังมีเวลาอยู่นะประมาณยี่สิบนาที